ทำไมพี่ใหม่ลื่นอ่ะ Mini Harbor Island ดีไซน์เกลลี่ โอ้โห ลึกไหมคะเกลลี่ ลึกใช่ไหมเพราะว่าสระลึกหนึ่งเมตรห้าสิบนะนู่นดูพ่อ พ่อกับพี่ใหม่ พี่ใหม่ พี่ใหม่ลองยืนดิท่วมหัวไหม <laughs> พี่ใหม่ไม่สามารถยืน พ่อสบายดิ พ่อถึงตรงไหน คอ ดีไซน์ก็คือเกือบมิดหัวใช่ไหม ขอดีไซน์ถึงคิ้วอ่ะ พี่เกลอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> ของพี่เกลกลางหน้าผากเลยอ่ะพี่เกล <laughs> พี่ใหม่ พี่ใหม่บอกว่า ฉันไม่ได้ฉันลำบาก ไม่ไม่เดี๋ยวเราลงไปด้านล่าง ด้านล่างเขามีของเด็กอยู่ พร้อมแล้วใครจะลงคนแรกลงมาเลย เอามันไม่ลื่น <laughs> มันไม่ลื่น ดีไซน์ลงมาคนแรกแต่มันไม่ลื่น โอเคลงมาเลย เกลลี่คนที่สอง
ส่งเสียงหน่อย
<laughs> มันไม่ลื่น อ้าว พี่ใหม่บอกลื่นมาก <laughs> ทำไมพี่ใหม่ลื่นอ่ะ คนสุดท้ายพ่อป๋องลงมาเลย <laughs> slow motion ปาไปด้านล่างกันนี่ ด้านล่างจะเป็นโซนของเด็กเล็กนะคะทุกคน โอ้ มีสไลเดอร์ด้วยใช่ไหม ว้าว พร้อมกันเหรอพร้อมกันพี่เกลลี่บอกว่ารอก่อนพร้อมกัน แม่ด้วยแม่ด้วยแม่ด้วยพร้อมกัน <laughs> สามคนสามคนเดี๋ยวแม่อยู่ตรงกลาง
โอ้ยน้ำตรงนี้เย็นว่ะ
อ่ะพ่อป๋องกับดีไซน์ <laughs> เหยียดขาดิ ดูพ่อทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ ต้องปล่อยขาลงมาสิ <laughs> ไปตรงนู้นตรงนู้น
ไปทุกคน
อ้าวไม่รอพ่อเลย
พ่อก็โตลูก
คนยิง
ไม่ให้มันโดนอ่ะ
คนยิง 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 เกลลี่สู้ เกลลี่หันมาสู้ดิ เกลลี่หันปืนมาสู้ เรียบร้อย เรียบร้อย ย่าบูบูบู มีลูกบนทุกสไลด์เรา เฮ้ยเรารอตรงนี้เรารอตรงนี้เรารอตรงนี้มันเต็มยืนรอยืนรอ ยืนรอยืนรอ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยืนรอยืนรอยืนรอ
ฟิวเลย
ทำรายการทำรายการ
เล่นด่านด่าน
อ๋อคิดด่านขึ้นมาเองใช่ไหมมาโอเค อ่ะพี่ใหม่งงพี่ใหม่งงเล่นอะไรกันพี่ใหม่ยังไม่มาเลยอ่ะ พี่ใหม่รัดดานเด้อพี่ใหม่รัดดาน พี่ใหม่รัดดานพี่ใหม่รัดดานดีไซน์พี่ใหม่รัดดานพี่ใหม่รัดดานอ่ะ ใครชนะ อันนี้หลังจากที่เมื่อกี้เราลงไปเล่นด้านล่างมานะคะทุกคนตอนนี้เราก็กลับขึ้นมาด้านบนกันแล้วนะตอนนี้ก็จะมาว่ายน้ำแล้วก็ออกกำลังกายกันนะ นี่เกลลี่ เนื่องจากน้ำมันลึกเกือบท่วมหัวเนาะต้องใช้แผ่นโฟมเพื่อความปลอดภัยนะไป้าให้ว่ายน้ำออกกำลังกายดีคะ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วใช่ไหมเล่นน้ำปุ๊บหิวข้าวปั๊บหิวยังดีไซน์หิวนะคะ หิวแม่ก็หิว อ่ะ เล่นก่อนเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันเอ้า
อะไรเนี่ย
งงตกใจหมดป้าเดี๋ยวแม่ไหว้ด้วยโอ้ทุกคนตอนนี้เราก็เล่นน้ำกันจนหมดแรงแล้วนะคะใช่ไหมคะพี่ใหม่หิวข้าวแล้วนะดูแต่ละคนดูสภาพ ดูแต่ละคนป้าตอนนี้เราก็จะขึ้นห้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะออกไปกินข้าวกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ